วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพระหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ปี 2508 เปิดข้อสงสัย ให้เพื่อนๆพี่น้องได้เข้าใจ วิธีการดูเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ปี 2508 นะครับ สวัสดีตอนบ่ายของวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 นะครับ ผม ไปดู ช่อง พระเครื่องใน ยูทูบเบอร์หรือครีเอเตอร์ต่างๆทำกัน ก็อึดอัดใจอยู่พอสมควร บางท่านก็ มีความรู้เรื่องพระ คุยได้ ฟังแล้วเข้าใจง่าย บางท่านก็ ไม่เคยเห็นพระแท้ เอาแต่พระ ที่ไม่แท้มาทำเป็นคลิป ถ่ายทำเป็นวิดีโอเพื่อเอาคอนเทนต์ เอายอดวิว เพื่อให้ช่องเติบโต ผมก็เลย รู้สึกอึดอัดใจก็จะมาคุยกับพี่น้องวิธีการดูหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดปี 2508 องค์ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เรียกว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดปี 2508 ดูได้ง่ายดูชัดเจนครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ มีเส้นผ่าปาก เส้นผ่าปากดูจากตรงไหนนะครับ มาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ เส้นผ่าปากก็คือ จาก ฝั่งซ้ายมือเรานี่ครับ เส้นคมมากเลยครับเนี่ยผมจะขยายให้ดู ถ้าของปลอมมันจะเส้นไม่คมขนาดนี้นะครับ ผมขยาย 1.5 1.9x ละคูณ 2 ละ เส้นผ่าปากนะครับ จะคมนะครับ ของปลอมจะไม่คมแบบนี้นะครับ ให้จำไว้ พี่น้องแคปเอาไว้นะครับ ฝั่งขวามือเราครับ คมไม่คมครับ มาทะลุฝั่งนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วกระหนกฝั่งขวาที่ผมชี้นะครับเนี่ย แล้วก็ ร่องกลางนี่ครับเนี่ยจะมีเส้น นะครับนี่ พระที่สวยๆสภาพสมบูรณ์นะครับ นี่ เห็นเส้นผ่าปากตรงนี้ไหมครับนี่ คมมากเลยครับ อยู่ในวงกลมที่ผมวงนะครับ ทะลุมาฝั่งขวามือเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะโผล่ออกจากแก้มนะครับเนี่ย จำไว้นะครับ และให้จดจำใบหน้าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด บล็อกนิยม 2508 ที่มีเล็กถ้าพระใช้มาสภาพ สึก ขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยบางๆตื้นๆหน่อยก็ราคาหลักแสนแล้วนะครับ แต่องค์นี้สวยๆนะครับนี่ ผิวทองแดง ลมดำนี่ยังอยู่ครบเลยครับ แค่จมูกบี้นิดเดียวนะครับนี่ก็น่าจะหลายแสนนะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ ให้ดูเส้นผ่าปากที่คมนะครับ ที่อยู่ในวงสีเหลืองนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูนะครับ นี่แหละครับคือพระแท้ จะคมนะครับ ลวดลายกระหนก นะครับ เส้นที่เกิดขึ้นที่ผมชี้เนี่ยต้องมีนะครับ อันนี้คือเส้นผ่าปากนะครับไม่เกี่ยวของคุณบอยท่าพระจันทร์ อันนั้นเป็นบล็อกธรรมดาแต่เขาเอาเนื้อทองคำมาปั๊มนะครับในบล็อกธรรมดาบล็อกธรรมดาคือไม่มีเส้นผ่าปากแต่องค์นี้ปี2508พูดด้วยเรื่อง มีเส้นผ่าปากคือบล็อกนิยมบล็อกนิยมนะครับทุกเหรียญจะต้องมีเส้นขีดเกินตรงนี้1ขีดนะครับเนี่ยคมมากเลยครับเนี่ย คมเหมือนเข็มเลยนะครับคมเล็กกว่าเข็มอีก จากหนาไปแหลมไปเรื่อยบางไปจนปลายสุดถึงประมาณนี้นะครับ และตรงนี้จะมีทุกองค์นะครับเนี่ยเส้นที่แกะเกินนะครับแกะบล็อกเมื่อ 2508 นะครับ การสร้างพระนะครับการแกะแม่พิมพ์จะต้องแกะด้วยมือด้วยเครื่องจักรของทำจากมือนะครับ ไม่ได้เครื่องจักรแบบที่ทันสมัยใช้เครื่อง วัตถุหนัก ที่ใช้คอมพิวเตอร์มา ขูดมาตัดต่อมาแกะทำตามแบบบล็อกคอมพิวเตอร์ที่ตั้งไว้นะครับ จึงมีการแกะบล็อกที่พลาดนะครับนี่ การใช้ของแข็งวัตถุหนักนะ ที่ขูดนะครับนี่จะเกิดร่องรอยเกิดขึ้นนะครับนี่เป็นเส้นเสี้ยนนะครับเส้นขนแมว ขนแมวก็ใช่เสี้ยนก็ใช่นะครับแต่คมนะครับของปลอมจะ ไม่คมแบบนี้นะครับและตรงนี้จะเป็นเนื้อนูนเกินนะครับเนี่ยทุกองค์จะต้องมีนะครับ จำไว้นะครับเนี่ย ถ้ามองด้วยตาเปล่า จะเป็นสันเนินขึ้นมานะครับแล้วจะมีเส้นแกะพลาดนะครับขวามือที่เห็นนะครับส่วนมากจะเป็นสเกลนะครับในการวัด ขนาดของเหรียญและการล่างขึ้นมาแล้วก็ทำสเกลขึ้นมาพอทำสเกลมาก็เลยมีการแกะบล็อกที่พลาดนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของเมื่อสมัยนั้นการแกะ พระเครื่องนะครับการสร้างเหรียญนะครับจะต้องทำขึ้นมาจากมือเมื่อ จะทำด้วยมือก็แกะที่พิมพ์แม่พิมพ์นั้นก็ต้องมีการวัดสเกลขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือในการ เขาว่า ก็แกะด้วยมือก็อาจจะ แซะไปเรื่อยงัดไปเรื่อยถากไปเรื่อยประมาณนี้อันนี้ก็คือเนินสันเนินนะครับเห็นไหมครับถ้ามองเฉียงๆเนี่ย slope ขึ้นมาเลยครับนี่ นะครับจะต้องมีทุกองค์นะครับและให้จดจำใบหน้าหลวงปู่ทวดจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ หน้าผากจะโหนกนะครับหน้าผากจะโหนกมีเส้น ปีกกานะครับอยู่ประมาณ4เส้นนะครับ2เส้นจะเป็นให้จำนะครับมองแล้วให้จำไว้นะครับเนี่ย4เส้นนะครับ เส้นปีกกา ตรงเส้นแบบว่า ตรงหน้าผากที่เหี่ยวย่นบ่งบอกถึงพระภิกษุชรานะครับของปลอมก็มีนะครับแต่ว่าของปลอมทำได้ไม่เหมือนนะครับถึงเหมือนก็คือถอดแม่พิมพ์ไปถ้าถอดแม่พิมพ์ไปก็จะเพี้ยนเพี้ยนหมายความว่าน่าจะไม่เหมือนแบบนี้ พี่น้องก็แคปเอาไว้นะครับผมตั้ง หน้ากล้องให้พยายามให้นิ่งและให้แคปเอานะครับเนี่ย หน้าหลวงปู่ทวดต้องเป็นอย่างนี้นะครับและในนี้ไม่มีเม็ดตานะครับเห็นไหมกลวงเลยครับ จะมีเส้น รอยตีนกาอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่จดจำเอานะครับในร่องหูก็ยังมีเส้นเสี้ยนนะครับในการแกะแม่พิมพ์ที่พลาด นะครับแม้กระทั่ง เส้นผ่าปากนี่มัน ยิงยาวมาหาตรงโหนกแก้มโหนกแก้มที่เหี่ยวย่นนี่ก็มีเส้นคมๆนี่มาทะลุจบตรงริมฝีปาก ไอ้ตรงริมฝีปากข้างบนนะครับเนี่ยและเม็ดตาขวานะครับนี่ให้จำไว้นะครับเนี่ย ฝั่งนี้จะเล็กกว่าฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือจะ กลวงแบนใหญ่นะครับไม่มีเม็ดตาฝั่งขวาไม่มีเม็ดตาแต่หยีตาเล็กกว่านะครับ ให้จดจำใบหน้าไว้นะครับและการแกะอักขระขอมนะครับทุกตัวจะเป็นสันเป็นตุ่มนะครับการแกะมือนะครับการแกะมือแม่พิมพ์ตัวเมียนะครับนี่ จำไว้นะครับนี่จะเป็นตุ่มนี่ที่ผมชี้นี่เป็นจุดกลมๆนะครับนี่เป็นจุดกลมๆนะครับจุดกลมๆดูไว้นี่คือบล็อกนิยมนะครับบล็อกนิยมและก็จุดสังเกตก็ให้ดูร่องรอยรูตัด เจาะนะครับปั๊มเสร็จมันจะมีแผ่นแบนๆที่เขารีดออกมาก่อนจะตัดนะครับมันจะอุดตันคนสมัยก่อนสร้างเหรียญก็ต้องมีเจาะรูเพื่อให้แขวนบูชาได้ใช่ไหมครับก็เลยต้องปั๊มตัวตัดพร้อมเจาะในตัว นี่ มันเลยไม่ตรงรูที่ ปั๊มเหรียญออกมานะครับนี่จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับเนื้อเกินออกมานะครับและในลวดลายนะครับในลวดลายนะครับผมครั้งก่อนผมทำคลิปนะ ก็นับเม็ด ไอ้ไข่ปลาได้ฝั่งนี้ได้7เม็ดนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับฝั่งนี้จะได้5เม็ดนะครับ5เม็ด1 2 3 4 5แล้วจะมีเม็ดเล็กๆข้างๆเม็ดข้างล่างอีกนะครับนี่เขาย่อยนะครับและในร่องรอยของการแกะ ลวดลายที่อยู่ด้านบนนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับมีลวดลายมีเส้นเสี้ยนอยู่ในร่อง ต่างๆเลยนะครับการแกะบล็อกตะเลิดมีตุ่มเกิดขึ้นนะครับนี่ตุ่มตะปุ่มตะป่ำครับเกิดจากการแกะมือนะครับนี่เห็นไหมครับมันเป็นธรรมชาติของการแกะเหรียญของการแกะมือสมัยนั้นนะครับ นี่ เส้นที่แกะพลาดนะครับแกะแม่พิมพ์พลาดตั้งใจจะทำเป็นแบบว่าลายข้าวหลามตัด แล้วมีเม็ดกลมๆนี่เม็ดกลมๆเนี่ยถ้าไม่บี้เนี่ยก็กลมปุ๊กลุกเลยนะครับนี่แล้วแกะพลาดนะครับปลายของข้าวหลามตัดนะครับนี่การแกะพลาดจดจำไว้นะครับ นี่ แกะพลาดจะไม่พอข้างในมีเส้นเสี้ยนอีกนะครับเส้นเสี้ยนในร่องนะครับในร่องเห็นไหมครับการแกะบล็อกที่พลาดแล้วมีตุ่มเป็นตุ่มที่การแกะมือนะครับแกะมือนะครับตุ่มนี่ก็เส้นที่แกะพลาดนะครับต่อมาให้ดู สังคตินะครับสังคติ ด้านขวาจะมีร่องรอยกัน บาด ขวางทางขวางนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มี slope นะครับเป็นสันขึ้นมานะครับนี่ที่ผมชี้ไปประการนะครับ จะค่อยๆ slope มาแล้วก็ค่อยๆมาเรียบตรงด้านหน้านะครับแล้วจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งลงนะครับตรงสังคตินะครับ ของปลอมก็มีนะครับแต่ของปลอมเนี่ยถอดไปจะไม่ติดหมดนะครับให้จดจำธรรมชาติของเหรียญนี้นะครับนี่คือทองแดงนะครับทองแดงรมดำนะครับเห็นไหมครับในรักแร้ฝั่งขวานะครับจะมีเส้นไหปลาร้าอยู่ตรงนี้จะมีเส้นคม วิ่งเป็นสันเหมือนสันเขาเลยนะครับนี่ตรงนี้ตรงไหปลาร้านะครับ เส้นเสี้ยนวิ่งคมแหลมนะครับกันแกะบ่งบอกว่าผิวที่เหี่ยวย่นของพระภิกษุชรานะครับพระภิกษุชราจะ มีผิวหนังเหี่ยวย่นอย่างนี้นะครับการแกะเส้นเสี้ยนนะครับ ให้มองเห็นชัดเจน ถือว่าเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งครับและลักษณะนั่งแบบนี้เขาเรียกว่า รัดประคตเต็มองค์นะครับฝ่ายซ้ายฝ่ายฝั่งขวาครับเดี๋ยวมารัดประคตนะครับนี่เป็นการออกแบบที่สวยสดงดงามได้แบบศิลปะของ การห่มดองของพระภิกษุ ไทยนะครับยังไม่พอนะครับการพลิ้วมือลงมาเข้าสมาธิกันนะครับปลายนิ้วนี่แหลมเข้ามาจรดนี่เลยครับนี่ มาจรดมือซ้ายของหลวงพ่อทวดนะครับมือขวาจรดพอตรงนี้จะมีเส้นที่แตกออกมานะครับนี่เห็นไหมครับเหมือนลิ้นงูเลยครับนี่ นะครับนี่เอาง่ายๆวงกลมใกล้ๆนี่เหมือนลิ้นงูเลยครับนี่ เหมือนลิ้นงูเลยนะครับแล้วมีเส้นแตกเล็กๆเล็กๆออกมาข้างหน้าตรงนะครับเป็นการแกะพิมพ์พาดนะครับเป็นการแกะพิมพ์พาดข้างในเข่าฝั่งซ้ายของหลวงปู่ทวดครับมีเส้นเสี้ยนไหมครับนี่ของปลอมถอดพิมพ์ไปมันไม่ติดหมดนะครับ จำไว้นะครับนี่แคปไว้เลยครับหน้าจอเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนเต็มเลยครับนี่เส้นเสี้ยนเต็มเส้นเสี้ยนเต็มยังไม่พอนะครับนี่อยู่ใต้นี้ยังมีเส้นนี่จำไว้เป็นก็ได้ แม่พิมพ์ก็ได้บล็อกนิยมเส้นผ่าปากหัวเข่าฝั่งนี้จะมีเส้นที่แกะบล็อกพลาดขึ้นมาเส้นคมๆขึ้นมาตรงนี้นะครับและในนี้มันจะมีการขูดนะครับขูดเพราะว่าร่องรอยการขูดเกิดให้เป็นแบบสภาพเหมือนจริงนะครับ ปลายเท้ายังเป็น3แตกเป็น3แฉกเลยครับ1 2 3นะครับและตรงนี้จะเป็นเส้น ขวางเหมือนฝ่าเท้าของปู่ทวดนี้เป็นการแกะแม่พิมพ์นะครับเป็นการแกะเป็นการขูดนะครับมีร่องรอยการขูดตามหน้าแข้งนะครับตามหน้าแข้งฝ่าเท้าและปลายเท้าจะมี3 นิ้วนะครับทีนี้เรามาดูฝั่งนี้ปลายเท้าฝั่งนี้นะครับนี่เห็นไหมครับการแกะเป็นเส้นออกมานะครับแกะออกมา มีร่องรอยการแกะนะครับเป็นศิลปะที่สวยสดงดงามที่หาชมได้ยากนะครับแม้กระทั่งใน จีวรนะครับจีวรที่หลวงพ่อทวดนุ่งห่มที่ผมชี้นะครับเนี่ยยังมีร่องรอยนะครับการขูด ของแม่พิมพ์นะครับนี่การขูดการแกะแม่พิมพ์นะครับของปลอมถ้าถอดไปจะไม่ติดไปไม่หมดนะครับ ของปลอมเขาทำได้2แบบครับ1เขาแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่น่าจะเพี้ยนจะไม่เหมือน2การถอดแม่พิมพ์ไป แล้วเหรียญนั้นที่ถอดแม่พิมพ์ไป จะ บางกว่าตื้นกว่าจะไม่ติดหมดตามเส้นสายรายละเอียดเหี่ยวย่นเส้นขีดเกินต่างๆที่ผมชี้ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ย มีเหมือนกันนะครับของปลอมที่ถอดไปจะติดนะครับแต่ว่ามันผิดธรรมชาติคือจะเล็กกว่าแต่ของปลอมอีกประเภทหนึ่งคือ ฉีดนะครับ เอาไปถอดแม่พิมพ์ได้แล้วฉีดเข้าเมื่อฉีดเข้าไป มันจะบวมนะครับมันจะไม่ตึงผิวจะไม่ตึงจะไม่แห้งแบบตามที่ผมชี้นะครับผิวจะไม่ตึงนะครับผิวจะไม่ตึง แต่ของแท้ที่ผมชี้อยู่นี่ตึงแน่นเลยเห็นไหมครับนี่ พื้นเหรียญตึงนะครับนี่ตึงแน่นเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนมีร่องรอยจากการแกะแม่พิมพ์ยังไม่พอนะครับนี่แม้กระทั่งช้างอยู่ฝั่งซ้ายมือเราก็ยังมีเส้นเสี้ยนวิ่งตามงวงช้างนะครับนี่ตัวอักขระนี่สวยชัดเจนนะครับโดยเฉพาะนี่เป็นที่ผมให้ดูเนี่ยเส้นที่แกะพลาดไม่พอจะมีตุ่มนะครับนี่ตุ่ม จำไว้นะครับ ตุ่มพวกนี้นะครับนี่ผมขยายให้ดูเห็นไหมครับ นี่ครับผม พวกนี้นี่จับได้จำให้ได้ที่ผมชี้นะครับเป็นตุ่มเกิดจากการแกะนะครับนี่การแกะพลาดแต่อย่าลืมนะครับเส้นตัวที่ผมชี้นี่สามอย่าง1 2 3ของปลอมเขาถอดไปมีนะครับมีแต่ไม่คมให้จำไว้นะครับมีแต่ไม่คมนะครับ มีเลยไม่คมนะครับผม จำไว้แล้วก็อักขระตัวหนังสือคำว่าหลวงปู่ทวดเป็นธรรมชาติเลยครับการแกะเห็นไหมครับ เป็นตุ่มนะครับเป็นตุ่มกลมๆเลยครับเนี่ยเป็นหัวกลมๆนะครับเนี่ย เป็นการแกะเป็นการแทงเป็นการขูดในร่องของแม่พิมพ์เพื่อให้เกิดหอหีบลอลิงวอแหวนงองูนะครับ แล้วก็ไม้เอกนะครับจำไว้ในเหมือนหยดน้ำเลยครับข้างหลังข้างล่างนี่แหลมลงมาเลยครับข้างล่างแหลมลงมาจะหลดไปออกผ่านของปลอมก็ติดนะครับแต่มันไม่เป็นธรรมชาตินะครับลองดูนะครับจะขยายดูแคปไว้นะครับเนี่ย ไม้เอกนะครับจะพลิ้วเป็นหยดน้ำเลยครับเกิดจากการแกะแบบธรรมชาติแล้วก็ช้างฝั่งนี้นะครับเนี่ย จะตัวใหญ่กว่าช้างฝั่งซ้ายมือเราเม็ดตาของช้างจะเป็นเม็ดกลมเลยครับเนี่ย ร่องรอยตาม งวงช้างนะครับเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนการแกะแม่พิมพ์นะครับถ้าพระถอดแม่พิมพ์ไปแล้วเอาไปฉีด เส้นเสี้ยนต่างๆจะไม่มีนะครับตามร่องที่ผมชี้นะครับแล้วก็พื้นผิวจะบวม จะไม่แน่นแบบองค์นี้นะครับแม้กระทั่งในลวดลายกระหนกเห็นไหมครับมีเส้นเสี้ยนเต็มเลยครับนี่ การแกะแม่พิมพ์ด้วยมือนะครับช่างสมัยก่อนกว่าจะทำแม่พิมพ์ออกมาได้โอ้โหลำบากยากเย็นขนาดไหนนะครับดูรอยเจาะเห็นไหมครับไม่ตรงกับรู ไม่ตรงกันนะครับนี่ที่จริงเจาะรูต้องขึ้นไปข้างบนตามร่องรอยที่ มันเป็นรูนำทางเป็นเบ้าไปแล้วแต่พอมาตัดตัวตัดขอบข้างยังไม่พอก็ มาปั๊มกระแทกตัดขอบแล้วจะ กระแทกรูนะครับมันไม่ตรงครับจำไว้นะครับเนี่ยจะมีเนื้อเหลือนะครับตรงที่ผมกำลังใช้ปากกาชี้นะครับเนี่ย นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำที่สวยอลังการมากเลยครับเนี่ย แล้วก็ ต่อมานะครับเอาผมจะให้พี่น้องแคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับ ต่อมาผมจะให้ดูตัวตัด นี่ครับตัวตัด ให้จำไว้นะครับตัวตัดแบบนี้นะครับนี่ที่ผมชี้ปลายปากกานะครับ ตัวตัดแบบนี้ก็คือ เป็นตัวตัดแบบสมัยโบราณนะครับปี2508ยังตัดแบบสมัยโบราณอยู่ยังมีรอยซี่ที่กระแทกนะครับ ห่างบ้างนะครับนี่ห่างบ้าง เป็นซี่ฟันเป็นห่างบ้างนะครับบางจุดก็ถี่บ้างนี่เป็นซี่เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องนี่เห็นไหมครับ ตัวตัดนะครับจะแตกต่างสมัยปัจจุบันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวตัดจะไม่เหมือนนะครับ ตัวตัดสมัยโบราณเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลายรุ่นหลายเหรียญนะครับที่ตัดแบบนี้นะครับ จำไว้นะครับดูเอาตัวตัดเอาผมจะให้พี่น้องแคปไว้ถ้าพี่น้องท่านไหนไม่มีตำรานี่ถ้าเห็นในวงในสนามพระหรือเห็นในบ้านหรือเห็นใน คนที่เขามีนะครับ สามารถเช่าซื้อได้เลยครับแต่ถ้าดูตัวตัดเป็นจำไว้นะครับผมจะให้แคปไว้นะครับ เพราะว่าตัวตัดแบบนี้เป็นมาตรฐานในการจ่ายเงินนะครับ ตัวตัดหลวงปู่ทวดนะครับ เห็นในบ้านหรืออยู่ในหิ้งพระบ้านเราหรืออยู่ในคอ หรืออยู่กับคนเฒ่าคนแก่ถ้ามีครับ เอามาปล่อยให้ขายให้บอยท่าพระจันทร์ได้นะครับบอยท่าพระจันทร์รับซื้อนะครับถ้าตรงตามแบบนี้นะครับเขารับซื้อนะครับถ้าสภาพสวยๆนี่หลายแสนถึงหลักล้านเลยนะครับเนี่ย นะครับส่วนด้านหลังมาดูนะครับของพระอาจารย์ทิมนะครับเห็นไหมครับ สังเกตยังไงครับพระอาจารย์ทิมหน้าตาจะหล่อหนุ่มเลยครับ นะหน้าตาจะหล่อหนุ่มเลยครับเนี่ย มีเส้นหน้าผากลางๆคมนะครับของปลอมถอดไปก็ เอาไปแกะแม่พิมพ์ใหม่ก็เส้นหน้าผาก ไม่ได้แบบนี้นะครับดูเอานะครับเส้นหน้าผากคมไหมครับ คมมากเลยครับนี่ เส้นเล็กๆเส้นเล็กๆนะครับเส้นเล็กๆเส้นเล็กๆนะครับ ก็เรียกเส้นขนแมวนะครับแล้วก็เม็ดผมต้องเป็นแบบนี้ครับของปลอมถอดแล้วไปฉีดนะครับมันจะไม่เหมือนคล้ายแต่ไม่เหมือนถ้าท่านดูไปนะครับ นี่ คนสมัยโบราณเนี่ย ตั้งใจจะลงทำอย่างดีเลยครับเนี่ยทำเม็ดพระศกเม็ดเส้นผมนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเม็ดจุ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 ดนี่ครับ
จะกลับบ้านแล้วนะใครมาส่งตอนเลิกงานไม่
เป็นจุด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 นี่เห็นไหมครับเนี่ยจำไว้นะครับของปลอมก็เป็นแบบนี้นะครับของปลอมเป็นแบบนี้แต่ไม่เหมือนนะครับ ถ้าให้จดจำไปหน้าพระอาจารย์ทิมนะครับ เห็นไหมดูเม็ดตา เป็นเหมือน ลูกส้มหรือลูกมะนาวที่ผ่าครึ่งนะครับมันจะเป็นวงกลมเลยครับนี่ครับเม็ดตาจำไว้นะครับแคปไว้นะครับ ฝั่งขวาก็เป็นเม็ดตาเหมือนลูกส้มลูกมะนาวที่ผ่าครึ่งนะครับแต่จะมีเนื้อเกินในตานะครับนี่ซ้ายขวา ซ้ายขวาเหรียญแบบนี้นะครับถ้าเจอถ้าตรวจเจอเอามาขายให้กับบอยท่าพระจันทร์ได้ครับ ถ้าสภาพนี้เดิมๆก็น่าจะเปิดที่หลักล้านไปเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาเขาจะต่อเองนะครับ ในไหปลาร้าดูนะครับการแกะแม่พิมพ์ที่พลาดนะครับ การขูดนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ มีเส้นเสี้ยนอยู่ในร่องไหปลาร้าของพระอาจารย์ทิมครับ แล้วก็ลูกกระเดือกจะเป็นสันนูนขึ้นมานะครับ slope ขึ้นมาแบบสวยงามเลยครับนี่เส้นเสี้ยนอยู่นี่ครับนั่นตามไหปลาร้าใต้ไหปลาร้านิ้วจีวรเส้นเสี้ยนมีครบเลยนะครับ ทุกเหรียญเนื้อเกินจะต้องมีตรงนี้นะครับคมๆนะครับของปลอมก็มีครับแต่ถ้าเราดูเป็นนะครับเนี่ย นะครับทุกเหรียญจะต้องมีนะครับนี่ ตรงนี้เนี่ยติ่งนี่ครับนี่ มีทุกเหรียญนะครับแต่ของปลอมก็มีนะครับของปลอมก็มีเห็นในสนามแต่จะไม่คมแบบนี้นะครับจะไม่มีเส้น ที่เป็นการรอยแกะร่องรอยการขูดข่วนแม่พิมพ์นะครับ แล้วเรามาดู เส้นพอเราดูตัวหนังสือดูความตึงของโลหะนะครับถ้าพระที่ถอด แม่พิมพ์ไปแล้วจะไม่แน่นเรียบขนาดนี้นะครับจะไม่แน่นเรียบขนาดนี้ถ้าพระแท้ต้องแน่นเรียบแบบนี้ครับตึงตรงนี้จะมีรอยปลิ้นขึ้นมาเนื่องจากเกิดการปั๊มกระแทกนะครับนี่ นะครับจะมีครีบบางเหรียญจะมีครีบเกินขึ้นมานี่นะครับที่ผมชี้ครับคมๆเหมือนใบมีดนะครับนี่ คมๆเหมือนใบมีดนะครับ อาจจะขึ้นมาแบบพอเป็นคมๆให้เห็นนะครับแต่ตรงนี้จะแอ่นกว่าเขาคือมุมขวานะครับมุมขวาฝั่งนี้ก็มีนะครับ แต่ฝั่งขวาจะแอ่นมากกว่านะครับนี่ฝั่งนี้จะแอ่นกว่านะครับจำไว้ครับผิวเหรียญนะครับต้องตึงแน่นตรงเปี้ยครับไม่บวมไม่เบลอไม่ตื้นนะครับ และเม็ดพระศกต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ผมจะให้แคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับพี่น้องดูหน้าพระอาจารย์ทิมไว้ ถ้าเป็นแบบนี้ท่านอยู่บ้านท่านมีพระแบบนี้หรือในสนามพระถ้าเจอ เอามาส่งบอยท่าพระจันทร์ได้ครับ และ ให้อ่านดูคำว่า แคปยังครับ นี่นะครับดูเมตตา ถ้าดูดีๆนะครับเมตตาฝั่งซ้ายมือเราจะเป็นสูงขึ้นมากว่าตาฝั่งขวาตาฝั่งขวานี่จะต่ำลงไปนะครับต่อมานะครับแคปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะมาให้มาดูครับตัวหนังสือคำว่าพระครูนะครับพอรออาพระ การแกะ ขูดข่วนตัวทำตัวหนังสือนะครับนี่เห็นไหมครับ พอพานรอลิงรอเรือสระอะครับ มีเนื้อเกินทุกตัวเลยครับนี่การแกะนะครับเส้นซ้อนนะครับ เกิดจากการแกะแม่พิมพ์ด้วยมือนะครับนี่ รอเรือนะครับเห็นไหมจำไว้นะครับนี่จะเป็นเม็ดตุ่มขึ้นมาเม็ดตุ่มขึ้นมาแม้กระทั่งสระอะก็มีตุ่มนะครับนี่ขนาดพื้นผิวอยู่ในใต้ตัวหนังสือนี่ก็ตึงแน่นนะครับอ่ะแคปเอาเลยนะครับ ตัวหนังสือจะต้องเป็นธรรมชาติแบบนี้ครับและหน้าพระอาจารย์ทิมแคปเลยนะพี่น้องแคปเอาเลยครับ นะครับ แคปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับตัวหนังสือเกิดจากการแกะมือครับนี่สระโอสอเสือ ยังมีเนื้อที่เป็นสันขึ้นมาหนึ่งสวยงามนะครับนี่มีอันนี้ไม่เกี่ยวเหรียญของคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับคนละบล็อกกันนะครับเห็นไหม เหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มเลข0กับเลข8ที่ติดมาไม่เต็มนะครับถ้าเหรียญเต็มๆเลข0จะชัดเจนนะครับ แล้วก็เลข8จะติดมาชัดเจนเป็นนูนขึ้นมานะครับตรงปลายนี่เขาเรียกว่า ปลายกระหนกนี่เขาเรียกว่าก้นแมงดาประมาณนี้จะคมครีบขึ้นมาเลยครับนี่ปลิ้นขึ้นมาพอๆกับครีบพวกนี้เลยครับฝั่งขวาเห็นไหมครับนี่ที่ผมชี้ครับเป็นครีบนะครับนี่ คมๆเหมือนใบมีดนะครับนี่ต้องมีร่องรอยการปั๊มนะครับตรงนี้จะ เนื้อเกินปิ้นมามากกว่าเพื่อนเลยและตรงนี้ต้องแหลมครับเหรียญเสียนโตรุ่นหนึ่งก็ตรงนี้ก็จะต้องแอ่นมาหาเรานะครับนี่นะครับ จุดจบอีกนะครับจุดจบนะครับ ก็คือร่องรอยการปั๊มกระแทกเจาะรูด้านหน้านั้นปั๊มกระแทกนะครับเนื้อจะปลิ้นออกมานะครับนี่เห็นไหม จะมีเนื้อขึ้นมาไม่สม่ำเสมอแต่เป็นคราบปลิ้นนะครับปลิ้นไม่มากนะครับ รอบๆรูนี้นะครับเนี่ยเนื้อแน่นตึงเรียบเลยนะครับเนี่ย ดูได้ง่ายๆเลยครับแน่นตึงเรียบนะครับและในรูนี่ครับเนี่ยเป็นเนื้อปลิ้นเลยเห็นไหมครับเนี่ย ปลิ้นไม่มากแต่มันบ่งบอกมันมีร่องรอยการกระแทกนะครับกระแทกจากตรงไหนจากตรงนี้ครับเนี่ย ขนาดตรงนี้ก็ไม่ตรงนะครับมีเนื้อเกินเหลือตรงนี้นะครับที่จริงเราต้องเจาะรูให้ตรงเราไม่ได้ใช้สวัสดเจาะเขาช่างเขาปั๊มตัวตัดในตัวเสร็จแล้วยังไม่พอก็ ปั๊มเจาะห่วงไปด้วยก็เลยทำให้ เมื่อตัวตัดตัดตรงนี้ไอตัวที่เจาะห่วงมันก็อยู่ตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นสูงไปตามที่เขาทำออกแบบแม่พิมพ์ไว้นะครับเมื่อออกแบบแม่พิมพ์ไว้ สูงขนาดนี้แต่ตัวตัด ตัดต่ำขนาดนี้แล้วก็รูเจาะห่วงก็เลยต่ำลงมาตามด้วยจึงทำให้รูไม่ตรงและรอยกระแทกจะปลิ้นออกมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แคปไว้นะครับเนี่ยนั่งดูนอนดูเล่นนะครับเวลาอยู่บ้าน นั่งดูนอนดูเล่นได้นะครับผม นะครับ นี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดที่เป็นกระแสดราม่ากันนะครับแล้วทีนี้ผมจะมากล่าวต่ออีกก็คือ เหรียญ อัปปาก้าชุบนิกเกิลก็มีการสร้างนะครับพอมาชุบนิกเกิลครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ชัดหน่อยนี่เห็นไหมครับ เหรียญหนาขึ้นเลยไหมครับ วาววับเหมือนเงินยวงเลยเห็นไหม ชุบนิกเกิลนะครับโลหะนิกเกิลเป็นโลหะที่แบบวาววับนะครับนี่ พอเอา มาจุ่มชุบนิกเกิลเหรียญจะหนาขึ้นเลยครับ ความแตกต่างก็จะเกิดขึ้นแต่ถ้าเรามโนภาพได้เราดูภาพดูเป็นแล้วเห็นไหมมีรูเจาะเห็นไหมปิ้นที่ผมว่าไหมครับ นี่ครับ มีรูเจาะปิ้นเลยครับนี่ เห็นไหม นี่น่าจะเป็นตัวตัดบล็อกหน้าเดียวกันกับบล็อกของคุณบอยท่าประจันนะครับ แต่นี่เป็นตัวตัดที่ผมพูดถึง บล็อกเนื้อทองแดงครับเห็นไหมร่องรอยการกระแทกเห็นไหมครับ ร่องรอยการกระแทกรูจะไม่เหมือนกันแต่ว่ามันมีร่องรอยการกระแทก แต่องค์นี้พอชุบนิกเกิลไปปั๊บหน้าเพี้ยนเลยครับหน้าเปลี่ยน ไม่เหมือนเดิมแต่รูเจาะได้ คลีบมีผิวตึงแน่น เรียบนะครับพอชุบนิกเกิลแล้ว ทำให้ใบหน้าเปลี่ยนเพราะว่า มีความหนาเกิดขึ้น นะครับมีความหนาเกิดขึ้น นะ เนี่ยร่องรอยที่ว่าผมว่าให้ดูตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้กับตรงนี้หายไปดูยากหน่อยแต่ดูเส้นยังคงความคมอยู่ครับ นะครับอันนี้คือเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ อัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ พี่น้องคงจะอยากดูเนื้ออัปปาก้าว่าเป็นอย่างไรนะครับเนื้ออัปปาก้าจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เนื้ออัปปาก้าเห็นไหมครับร่องรอยการเจาะรูไม่ตรงเนื่องจากการออกแบบแม่พิมพ์เหรียญแกะแม่พิมพ์มาแล้วปั๊มเหรียญออกมาแล้ว ยังไม่ได้ตัดพอไม่ได้ตัด ก็เอามาตัดพร้อมกับเจาะห่วงในพร้อมกันเจาะห่วงนั้นก็ตัวตัดมันขยับลงมาต่ำขนาดนี้ใช่ไหมครับให้ตรงกับ ร่องรอยกระหนกของพระ ตัวตัดก็เลยไม่ตรงกับรูที่ ช่างได้แกะแม่พิมพ์ใส่เป็นแม่พิมพ์ตัวเมียที่ปั๊มเป็นเหรียญพระออกมาแล้วแล้วมาตัดตัวตัดตามหลังครับแต่เส้นความคมยังคงอยู่ครับนี่คือเนื้อปากก้านะครับเนื้อปากก้าคมไหมครับพี่น้องเส้นที่ผมชี้นะครับผ่าปากครับ คมมากเลยครับถ้าของปลอม จะ หนาจะบวมนะครับและพื้นผิวจะไม่ตึงแน่นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเรียบไหมครับ พื้นผิวตามร่องพระนะครับ ที่ผมชี้แต่ละจุดแน่นนะครับจำไว้นะครับร่องรอยกระหนกการแกะแม่พิมพ์เนี่ยยังมีความสวยสดงดงามเลยนะครับนี่ นะครับ จำไว้นะครับแม่พิมพ์ที่ปั๊มออกมาแล้วมาตัดตามหลังจะไม่ตรงกับรูห่วงนะครับนี่ เห็นไหมครับจะไม่ตรงทุกเหรียญข้างบนนี่เขาปั๊มมาแล้วที่เป็นแผ่นแบนมาในตัวนะครับผลสุดท้ายก็คือมาเจาะตามหลังนะครับนี่ เห็นไหมมีคราบรูปิ้นแบบนี้ครับเหมือนกับเหรียญของคุณบอยท่าประจันแต่คนละบล็อกกันนะครับ นี่คือเนื้อ อัปปาก้านะครับต่อมาผมจะมาพูดเหรียญของคุณบอยท่าประจันก็คือ เหรียญนี้ครับ เนื่องจากว่า ใช้ทองคำมาปั๊มในแม่พิมพ์ตัวนี้นะครับนี่อ่านดูครับเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออัปปาก้าบล็อกไม่มีเส้นผ่านปาก แต่ทุกวันนี้เขาเรียกเส้นผ่าปากนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นหน้าเดียวกันนะครับหน้าออกเล็กๆเล็กๆหน่อยเล็กๆหน่อยคางออกเหลี่ยมๆหน่อย นี่เป็นบล็อกเดียวกันกับของคุณบอยท่าพระจันทร์เนื้อทองคำนะครับ นี่แล้วเป็นอัปปาก้ายังไม่พอยังชุบนิกเกิลนะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่ ร่องรอยการปั๊มนะครับนี่ บล็อกเดียวกันของคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับนี่มีร่องรอยการปั๊มกระแทกปลิ้นออกมา บางๆครับคมมากเลยนะครับยังไม่พอนี่ครับตรงนี้นะครับนี่ บล็อกเดียวกันกับเนื้อทองคำของคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับทั้งด้านหน้าหน้าจะเด๋อๆบางๆผอมๆหน่อยนะครับ และด้านหลังจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการแกะแม่พิมพ์พาดตรงนี้ด้วยนะครับแล้วคำว่า08นี่คือบล็อกเดียวกันกับของคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับจบ นะครับถ้าใครดูพระเป็นแต่เหรียญนี้รู้สึกว่าจะมีคราบรอยปลิ้นจากเกิดจากการกระแทก เป็นโลหะที่ อัปปาก้าแล้วมาชุบนิกเกิลเนี่ย แอนเลยครับเห็นไหมครับ นี่มันตรงเดียวกันกับที่ว่าคุณโอ๊ตบางแพเอามาชี้จุดตำหนิบอกว่าถอดแม่พิมพ์นะครับถ้าเหรียญทองคำของคุณบอยเป็นแบบนี้นะครับนี่ร่องรอยที่คุณโอ๊ตเขาชี้ยืนยันนะครับ ถ้าคุณโอ๊ตว่า เหรียญทองคำเหรียญนั้นเก๊ เหรียญเนื้อปากกาชุบนิกเกิลเหรียญนี้ก็ต้องเก๊ทั้งที่ออกจากวัดปั๊มแม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะครับมีร่องรอยกันนี่นะครับผมจำได้ดีครับรูเจาะห่วงและหน้าหลวงปู่ทวดหน้าแบบนี้นะครับไม่มีเส้นผ่าปากนะครับแล้วก็หน้าพระอาจารย์ทิมเป็นแบบนี้นะครับจำไว้นะครับแล้วก็มีเนื้อเกินตรงนี้นี่ที่ผมขีดปากกาเนื้อเกินตรงนี้นี่ครับแล้วก็ร่องรอยการปั๊มที่คุณโอ๊ตบางแพบอกว่ามีรอยการเอาไปถอดแม่พิมพ์ด้วยซิลิโคนบ้างไปถอดด้วยเกือบ ดินน้ำมันบ้างดินเหนียวบ้างหรือว่าแล้วแต่ หลักการการไปถอดแต่ถ้าเหรียญทองคำเหรียญนั้นเก๊สรุปเหรียญนี้คุณโอ๊ตบางแพก็ต้องว่าเหรียญนี้เก๊ด้วยนะครับผมไม่เชื่อนะครับว่า เหรียญทองคำของคุณบอยท่าพระจันทร์จะเก๊นะครับเพราะว่า มันมี หลักฐานยืนยันนะครับว่าแม่พิมพ์ตัวเดียวกันบล็อกตัวเดียวกันนะครับนี่ครับแล้วก็คุณโอ๊ตบางแพก็น่าจะผูกใจเจ็บ แค้นที่คุณบอยท่าพระจันทร์ ไปหักดิบบอกว่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังของเขาที่ติดงานประกวดสามพราน ติด ระดับแนวหน้าเลยครับถ้าออกไปประกาศมาก็น่าจะได้หลายล้านถึง10 ล้านบาทนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญนั้นจัดงานที่ สามพรานนะครับ น่าจะเป็นโรงเรียนในร้อยนะครับสามพรานนครปฐมพอคุณบอยท่าพระจันทร์คุณทนบางแคไปบอกว่าเหรียญนั้นไม่มีในระบบการสร้าง ผลสุดท้ายคุณโอ๊ตก็เลยออกมา ตอบโต้คุณบอยด้วยกันบอกว่าเหรียญทองคำของคุณบอยท่าพระจันทร์เนื้อทองคำนะครับ เก๊ถ้าเกิดว่าเหรียญนั้นเก๊เหรียญนี้ที่ออกจากวัดช้างให้และมีการเช่าบูชากันหลักหลายแสนก็แสดงว่าเหรียญ อัปปาก้าชุบนิกเกิลเหรียญนี้เก๊สิครับทั้งที่มันแม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะครับนี่ร่องรอยการกระแทก ที่คุณโอ๊ตบางแพเอาไปชี้บอกว่ามีการถอดนะครับนำไปถอดพูดได้แต่คำเดียวเอาไปถอดแต่ไม่มีหลักการในการดู เหรียญจะตึงแน่นนะครับตามที่ผมชี้เห็นไหมพื้นผิวจะแน่นนะครับ แน่นนะครับแต่จำไว้นะครับเนื้อทองคำเป็นเนื้อที่แพงและอ่อนมากเขาจึงใช้วัตถุที่มารีดเป็นแผ่นเพื่อมาปั๊มทองคำอาจจะบางกว่า เนื้ออัปปาก้าเพราะว่าทองคำเป็นต้นทุนที่สูงนะครับ อัปปาก้าเป็นต้นทุนที่ต่ำก็เลยเนื้อทองคำจะรีดบางๆและมาปั๊มเบาๆก็ติดแล้วนะครับแต่หน้าตา ด้านหน้าจะเหมือนกัน รูห่วงจะเหมือนกันเลยครับเนี่ย หน้าแบบนี้ครับหน้าหลวงปู่ทวดและไม่มีเส้นผ่าปากนี่หน้าผอมๆเรียวๆเล็กๆนะครับไม่เหมือนกับเส้นผ่าปากและจะมีร่องรอยการแกะแม่พิมพ์ที่พลาดหรือการปั๊มจนบล็อกชำรุดนะครับเนี่ย จะมีตรงนี้นะครับและมีร่องรอยตรงนี้และรูจะเป็นรูเดียวกันเลยครับรูปิ้นเล็กๆนะครับ ผมคิดว่าคุณโอ๊ตบางแพคงจะ